สนับสนุนโดย True ห้าจี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับหญิงละพัฒน์นะคะกับ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงของเรานั่นเองค่ะ
นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวกัน
ใช่แล้ว
นะครับมีหลากหลายเรื่องราวนะฮะที่ได้พูดถึงกันหลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องราวของโควิดนั่นแหละครับ
ถูกต้องนะคะ
คนบันเทิงอืม
จริงๆ เพราะว่าตอนนี้เป็นข่าวสำคัญที่ทุกคนต้องเฝ้าระมัดระวัง
อืม
แล้วก็จับตามองจริงๆนะคะ
ครับ
ข่าวแรกเริ่มต้นเลยนะคะ กับน้องบาสสุรเดชนั่นเอง ด้วยความที่ว่าเอ่อเพิ่งผ่านวันเกิดไป
อืม ครับ
แล้วก็เหมือนมีการจัดแบบปาร์ตี้แฟนคลับนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็เป็นห่วงไงไม่รู้ว่าไปพบปะเจอกับใครมาบ้าง
อืม
เพื่อความสบายใจของทุกคน
ครับ
ก็เลยเข้ารับการตรวจแล้วก็ไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
วิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะคะทำเอาเหล่าคนบันเทิงทยอยเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า กันอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดนะคะนักร้องหนุ่มหน้าใสคุณบาสสุรเดชแห่งวง เอส บี ไฟว์ ก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน โดยหนุ่มบาสนะคะได้โพสต์ภาพตัวเองขณะตรวจแบบ drive thru ค่ะ พร้อมข้อความที่ว่าทำงานก็เจอคนเยอะเราก็เลยลองไปตรวจที่โรงพยาบาลสินแพทย์มา สรุปผลออกมาคือไม่พบเชื้อนะครับก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับ ถ้ารู้ว่าสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเป็นก็ลองไปตรวจเช็คดูนะครับ เรียกว่างานนี้นะคะ เหล่าแฟนคลับก็โล่งอกไปตามๆกันค่ะ สำหรับหนุ่มบาสเองนะคะ ก่อนหน้านี้ได้จัดงานคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองในวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และในงานนะคะ ก็ได้มีมาตรการการตรวจเข้ม เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดีค่ะ แต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะคะ ในการที่ต้องพบเจอผู้คนเยอะแยะหนุ่มบาสก็เลยได้ทำการไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ ส่วนทางด้านคู่บ่าวสาวป้ายแดงอย่างน้ำฝนพัชรินและพี่อาร์มพิพัฒน์นะคะ ที่ก่อนหน้านี้ตรวจพบว่าในงานแต่งมีเด็กเสิร์ฟติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ในงานด้วย ซึ่งทั้งคู่ค่ะก็ได้ชวนกันไปตรวจ ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวก็ออกมาเผยผลตรวจแล้ว โดยพบว่าไม่ติดเชื้อทั้งคู่ค่ะพร้อมโพสต์ภาพผลตรวจนะคะ ลง ไอ จี ส่วนตัวโดยบรรยายโดยรวมค่ะว่าต้องขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ หลังจากที่ไปตรวจมาตอนนี้ทราบผลแล้วว่าไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งคู่ แต่เพื่อความปลอดภัยก็จะกักตัวเองต่อจนครบ สิบสี่ วัน พร้อมบอกอีกด้วยนะคะว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นทางผู้บริหารโรงแรมได้โทรมาขอโทษแล้ว ทั้งคู่เข้าใจถึงกรณีที่เกิดขึ้นนี้ พร้อมทิ้งท้ายว่าฝนและพี่อาร์มขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆ เพื่อให้คนไทยทุกคนฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน เราต้องร่วมมือกันเข้าใจกันและให้กำลังใจกันค่ะ หลังจากทำเอาคนบันเทิงที่ไปร่วมงานตกใจเป็นอย่างมากนะคะสำหรับงานแต่งของพี่น้ำฝนแล้วก็พี่อาร์มพิพัฒน์ค่ะที่มีข่าวว่าหนึ่งในเด็กเสิร์ฟนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยแต่หลังจากนั้นนะคะก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่ามีคนติดจริงแต่ทำหน้าที่ช่วยเก็บจานอยู่ด้านหลังเท่านั้นแต่ก็อยากให้คนที่มาร่วมงานเฝ้าสังเกตอาการและกักตัวตัวเองอยู่ที่บ้านด้วยล่าสุดนะคะพี่เก๋ชลดาก็เป็นหนึ่งในแขกที่มาร่วมงานค่ะจึงออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะพร้อมอัปเดตไทม์ไลน์ของตัวเองผ่าน ไอ จี เนื้อหาโดยรวมค่ะก็บอกว่าขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงที่ไปร่วมงานแต่งงานมาเจ้าตัวเนี่ยไปด้วยช่วงเวลาที่จำกัดค่ะจึงได้เจอกับสองคนบนเวทีแล้วก็มีการไลฟ์สดนะคะไม่ถึงยี่สิบนาทีไม่ได้แม้แต่รับประทานอาหารใดๆเลยนะคะนอกจากน้ำสมุนไพรที่เลขาเนี่ยเป็นคนไปหยิบมาให้ส่วนตัวเองนะคะก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีค่ะพกทั้งเจลแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะส่วนทางด้านโรงแรมก็มีการบริการอยู่หลายจุดรอบงานแต่เพื่อความสบายใจของทุกคนจะเก็บตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็สังเกตอาการและประจวบเหมาะค่ะกับที่เจ้าตัวนั้นนะคะได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านพักตากอากาศส่วนตัวที่บางเสร่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมแล้วก็จะอยู่ที่นี่ไปยาวๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าตนนั้นมีไข้ขึ้นหรือว่าผิดปกตินะคะก็จะรีบไปพบแพทย์โดยด่วนแล้วจะรายงานให้ทราบพร้อมบอกอีกว่าตั้งแต่ไปร่วมงานมานี้นะคะสุขภาพก็ยังแข็งแรงดีทำกิจกรรมอื่นๆอยู่บ้านได้อย่างสบายค่ะ ส่วนอีกหนึ่งนักร้องเสียงดีนะคะที่ได้ไปร่วมงานนี้เช่นกันนั่นก็คือคุณแหนมรณเดชก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าตนเนี่ยได้ไปร่วมงานมาจริงตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมากว่าหกวันแล้วค่ะก็ยังแข็งแรงดีแต่จะกักตัวเองเพิ่มอีกเก้าวันเพื่อดูอาการแล้วก็เพื่อความสบายใจของทุกคนพร้อมโพสต์ภาพกักตัวอยู่บ้านนะคะวิดีโอคอลเล่นกับหลานๆอีกด้วยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งสาวนะคะนั่นก็คือดีเจแนนกัญญาค่ะที่เป็นพิธีกรในงานนี้เจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงว่าในงานวันนั้นเนี่ยมีการจัดการเรื่องของสุขอนามัยดีเยี่ยมสำหรับตนผ่านมาแล้วกว่าเจ็ดวันก็ยังปกติดีทุกอย่างค่ะแต่จะกักตัวเพื่อรับผิดชอบต่อไปพร้อมโพสต์ป้ายนะคะบอกว่าแนนจะอยู่บ้านเพื่อหมอหมอจะได้ไม่ต้องทำงานหนักค่ะ
แอบคุยกับพี่แนนกัญญาดาเมื่อกี้นี้สดๆร้อนๆเลยพี่แนนบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทุกคนแนนแข็งแรงดีมากแล้วก็อ้วนมากด้วยค่ะตอนนี้
ครับ อืม
<laughs> ขนาดกักตัวอยู่บ้านหญิงเชื่อว่าหลายๆคนเป็นนะไม่รู้ทำอะไรเอะอะสั่ง
เออ กินเยอะขึ้นไหม
มากกับออกกำลังกายไม่ได้ออกแล้วก็กินใหญ่เลยอะ
อืม เออ
ระยะทางในการเอ่อเช็คระยะ
เดินในบ้านอย่างเงี้ย
ของเรานี่คือย้อนไปสิบสี่วันนะ
อืม
ก็มาจากห้องนอน
อืม
ลงไปห้องครัวมาที่หน้าทีวีเสร็จไปเปิดตู้เย็นต่อมีแค่เนี้ย
อ่า รวมกันประมาณวันละร้อยเก้า
<laughs> พี่แนนบอกว่าเปิดตู้เย็นจนกล้ามขึ้นนับไหม
ประมาณนั้น <laughs> เอายังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะนอกจากที่อาจจะกินเยอะขึ้นต้องออกกำลังกายด้วยนะอยู่บ้าน
ค่ะ นี่ไงเมื่อวานเนี่ย
นิดหน่อยก็ลองดูได้นะจริง
เมื่อวานนี้ลองเปิดแล้วมีหลากหลายเฟเขาเรียกอะไรแฟนเพจเออ
อืมอืม เพจนะเออ
หลากหลายแฟนเพจที่เขาแบบมาสอนออกกำลังกาย เออเดี๋ยวไปตามบ้าง
อืมอืมอืมต้องลองดูนะครับ
อืม
อ่ะมาที่หนึ่งกำลังใจนะครับจากคุณปาวลีแล้วก็คุณเล้งนะฮะก็แน่นอนเลยนะครับว่าก็จะมาพูดถึงแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับใครที่กำลังประสบวิกฤตอยู่นะตอนนี้ผมว่าเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะโดนไม่มากก็น้อย
ค่ะ ใช
นั่นเอง่นะครับ
สถานการณ์บ้านเมืองวิกฤตแบบนี้นะครับกำลังใจคือสิ่งสำคัญครับคนลูกทุ่งก็พร้อมใจการอัดคลิปส่งกำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนอย่างคุณปาวลีพรพิมลเนี่ยนะครับก็ขอเป็นอีกหนึ่งคนที่ส่งกำลังใจและก็เชิญชวนทุกคนให้อยู่บ้านเพื่อลดการระบาดของไวรัสส่วนนักร้องลูกทุ่งสาวนะครับคุณเล้งสรัญญกันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์อีกด้วย
ตอนนี้ประเทศไทยของเรานะคะกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า ตอนนี้คุณหมอกับคุณพยาบาลทำงานหนักมากนะคะ น้องเล้งขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลทุกๆคนด้วยนะคะ
คุณหมอทำเพื่อเราแล้วนะคะ เราก็ต้องทำเพื่อคุณหมอด้วยนะคะ โดยการที่อยู่บ้านนะคะ ไม่ไปตามที่สุ่มเสี่ยงต่างๆนะคะ ยังไงก็สู้ๆสู้ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนห่างไกลจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
นี่นะครับคือต้องบอกว่าช่วงนี้ก็
อืมเพราะฉะนั้น
เราก็ไม่ได้ไปไหนกัน
ค่ะ
นะจริง
เอาจริงๆนะต้องบอกเลยว่าการปกป้องดูแลตัวเองที่ดีที่สุดก็คือการอยู่บ้านไม่ออกไปไหนนะคะ
ๆอืม ใช
เอาจริงๆถ้าเราไม่จำเป็นต้องมาทำงานน่ะไม่ออกไปไหนเหมือนกันนะ
่ อืม ใช่มาปุ๊บแล้วก็มาถึงปุ๊บก็ไม่คุยกันนะอยู่แบบไกลๆกันอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่ ปกติก็อยู่ไกลกันอยู่แล้ว
<laughs> อันนี้ใกล้กันกว่าเดิมอีก
ใช่
นะฮะ
เนอะจริงๆ เพราะว่าจะได้ไม่ช่วยไม่เป็นการเพิ่มภาระให้กับคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลด้วย
เออ ถูกต้อง นะครับที่เขาบอกว่าเป็นฮีโร่ชุดกาวนั่นเอง
นะคะ ถูกต้อง
นะฮะ
มาต่อกันนะคะที่เรื่องราวของทางฝั่งอังกฤษกันบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ The Sun นะคะก็มารายงานข่าวถึงพนักงานที่ทำงานอยู่ที่นั่นบอกว่ามีคนติดโควิด
ครับ อืม
สิบเก้า
อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยเรื่องราวก็คนก็เป็นห่วงนะคะถึงพระราชินี เพราะฉะนั้นมาติดตามกันดีกว่านะคะกับเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
หนังสือพิมพ์ The Sun สื่อแท็บลอยด์ชื่อดังของอังกฤษตีข่าวเรื่องที่เจ้าหน้าที่ข้ารับใช้ชายในวังรายหนึ่ง ซึ่งได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองเป็นประจำ ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หลังผลตรวจออกมาเป็นบวกค่ะ ประเด็นนี้นะคะสร้างความวิตกกังวลไม่น้อย เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งมีภาพสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทรงพบปะหารือกับนายบอริสจอนสันผู้นำอังกฤษ ที่เพิ่งแจ้งข่าวว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่กี่วันก่อน และก่อนหน้านั้นค่ะเจ้าฟ้าชายชาลนะคะพระราชโอรสพระองค์ใหญ่และมกุฎราชกุมารอังกฤษทรงมีผลตรวจหาเชื้อเป็นบวกเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะคะทางสำนักพระราชวังยังคงมีแถลงยืนยันตามมาทั้งสองครั้งค่ะว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองนั้นยังทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงดีและทรงปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้นะคะ สิ่งที่หลายฝ่ายกังวลนั่นก็คือสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองพระชนมายุ เก้าสิบสาม พรรษา นอกจากจะทรงเสี่ยงติดเชื้อจากบุคคลใกล้ชิดแล้ว หากเชื้อที่ได้รับนั้นแพร่สู่เจ้าชายฟิลิปพระราชสวามี ซึ่งปัจจุบันค่ะ เสด็จแปรพระราชฐานไปประทับณพระราชวังวินเซอร์ ในช่วงที่ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดกันทั้งสองพระองค์ ก็อาจที่จะส่งผลเสียต่อพระพลานามัยที่ไม่ค่อยแข็งแรงของเจ้าชายฟิลิป ที่ทรงมีพระชนมายุ เก้าสิบแปด พรรษาไปด้วยค่ะ
ตอนนี้ที่อังกฤษก็ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างจะวิกฤตแล้วแหละ
ใช่จริงๆค่อนข้างที่จะหนักเลยนะ
นะฮะ อืม
บางทีเนี่ยแอบได้ยินโอ๊ยประเทศไทยทำไม Thailand only อย่างนั้นอย่างนี้เอาจริงๆเป็นทุกประเทศเพราะว่าจำนวนผู้ป่วยกับจำนวนบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงเตียงที่จะรองรับอ่ะ
อืม อ่าใช่ อืม ครับ
มีไม่พอจริง
คือเพื่อนผมเนี่ยอยู่ที่อังกฤษใช่ไหมแล้วก็ก่อนอันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่สบายกลัวว่าจะติดโควิด
ๆอืม
สิบเก้า หรือเปล่าก็เลยโทรไปสอบถามที่โรงพยาบาล
อ๋อ อืม
โรงพยาบาลบอกว่าให้คุณไปซื้อยากิน
ใช่ มีคนน้องคนหนึ่งที่เป็นข่าวที่บินกลับมาที่ไทยอ่ะ
เออ อืมอืมอืม
ติดนักรู้เลยว่าตัวเองเป็นนะไปถึงโรงพยาบาลไม่ให้เข้า
อืม เหรอ
ใช่ แล้วก็บอกว่าไล่กลับบ้านไปให้โทรหาสายด่วน พอโทรหาสายด่วนเนี่ยก็ไม่ทำอะไรให้กินยาจนสุดท้ายน้องต้องแบบลากตัวเองกลับมา
เออเออเออ อืมอืมอืม
แล้วก็มาขอโทษคนไทยที่เอาโรคกลับมา
นะ
แต่เขาบอกไม่งั้นเขาตายแน่ๆเขาบอก
อ่าจริงๆยังไงก็
อืม
นะเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายด้วย
ใช่
นะครับอ่าในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวจะมาดูประเด็นของคุณตั๊กสิริพรมีคนมาดราม่าว่าทำไมดาราบางคนถึงรีวิวอาหารในช่วงที่วิกฤตแบบนี้อ่ะงงเหมือนกันนะดราม่าเรื่องนี้
อืม อือหือ ค่ะเออ
นะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงประเด็นของคุณตั๊กสิริพรนะครับมาพูดถึงประเด็นของคุณหนุ่มสอนรามกันหน่อยดีกว่า
อือหือ
คือก็
เอาเอาคุณตั๊กก่อนดีกว่าเพราะว่าคุณตั๊กเนี่ยพี่แอบเห็นคลิปนั้นนะพัดตลกมากเขาลงคลิปสามีของพี่แหม่พี่แหม่มสุริวิภา
เอาคุณตั๊กก่อน อืมอืม ยังไงยังไง อืม
เขาพยายามพูดคำว่าเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด ซึ่งคุณบ๊อบบี้ภาษาไทยปกติก็พูดไม่ได้อยู่แล้วอะ
อ่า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 
อ่าคนก็เลยเข้าไปชมอ่าคลิปนี้
อืมแต่ว่าก็มีดราม่าบอกว่าแล้วทำไมดาราบางคนหรือว่าคนบันเทิงบางคนเนี่ยถึงรับรีวิวอาหารนะตอนนี้
อืม อยู่ดีๆโยงไปเฉยเลยอะ
งงไหม
งง <laughs>
เออนะฮะงงเหมือนกันกับประเด็นนี้นะครับ อ่านี่นะครับต้องบอกว่า คุณตั๊กสิริพรก็ช่วงหยุดอยู่บ้านยาวๆเนี่ยก็เพื่อเป็นการ ช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับก็ได้หามุมสนุกๆแก้เบื่อคลายเหงาด้วยการลงคลิปของคุณบ๊อบบี้สามีของคุณหนูแหม่มนั่นเองเมื่อกี้พี่หญิงพูดกันไปละนะฮะเล่าให้ฟังแล้วบอกว่าให้เขาพูดคำว่าเช้าเช้า <laughs> เราพูดไม่ชัดเลยเช้าฟาดผัดฟัก เย็น ฟาดฟัดผัก ใช่ไหม
<laughs> ฟักผัด
ฟักผัด ซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยก็สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากนะครับด้วยความน่ารักของ คุณพี่บ๊อบบี้เนี่ยนะครับที่ก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นั่นเองแต่ว่าในคลิปเนี่ยก็มีประเด็นที่ชาวเน็ตเข้ามาดราม่า บอกว่าทำไมดาราพิธีกรบางคนที่รับรีวิวของกินอย่างอลังการในช่วงสถานการณ์แบบนี้เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็เป็นการชี้แจงนะครับคุณตั๊กเองก็เลยทำการตอบกลับคอมเมนต์นี้โดยด่วนครับบอกว่า อย่าไปเปรียบเทียบกันเลยแต่ละคนเนี่ยก็มีภาระหน้าที่ที่ไม่เหมือนกันอย่าไปว่าเขาเลยค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวเขาและเขาก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนไม่ชอบก็อย่าไปดูจบค่ะอย่าดู อยากดูอะไรคลายเครียดก็มาดูที่ ไอ จี พี่นะจ๊ะ
รับคำท้ามานะป๋าเขาท้าอะไร ลองบอกเขาไปสิ
เขาท้า เขาท้าคำพูด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดอ่ะเอาเร็วๆหนึ่งสองสามสามทีติดติดกัน พร้อมไป
เช้าฟาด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  เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมาท้าทายอะไรแบบนี้เป็นไงเป็นไงเห็นไหมเป็นไง
อย่า เป็นไง เป็น ไง
เห็นไหมตลกจริงอ่ะคือแบบพี่ว่าพี่ตลกมากแล้วแบบมั่นหน้ามากเห็นไหมเห็นไหมแล้วเดี๋ยวเขาพูดอีกรอบท้ายคลิปด้วยนะแต่เราก็เข้าใจนะดาราไม่ได้รับรีวิวอาหารแบบได้เงินนะ
เออ เออ อืมอืม อืมใช่ใช่
เออคือเขาก็ช่วยร้านอาหารที่ตอนนี้มันเปิดไม่ได้เขาก็ต้องมา
อืม
Delivery แทนสมมุติว่าถ้ามีใครส่งมาให้เขาก็ลงให้ฟรีส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ครับ อ่าถูกต้องแล้วบางคนก็เปิดให้ฝากร้านกันด้วยผมว่า
ใช่
ไม่เข้าใจเรื่องนี้จริงๆอะนะ
จริงๆคือต่อให้แบบเขาจะรับรีวิวอาหารนะมันก็เรื่องของเขาถูกไหมล่ะ
นะฮะ อืม อ่าใช่ทุกคนก็ต้องทำมาหากินแหละตอนนี้
อ๋อ ใช่จริงๆแต่ส่วนใหญ่นะณตอนนี้นะถ้าดาราลงอาหารนะส่วนใหญ่ได้ฟรีทั้งหมดเพราะว่าร้านเนี่ยจะส่งมาให้
เออ อืม อ่าจริงจริงจริง ครับ
อืม
อ่ะมาที่ประเด็นของพี่หนุ่มศรรามได้แล้วนะฮะ
ค่ะ เมื่อวานเป็นข่าวใหญ่เลย
อืมนะครับกับการที่ภรรยาของเขาเนี่ยโดนฟ้อง
อือหือ
นะฮะ เรื่องที่บอกว่าไปโกงหน้ากาก
อือหือ
ในช่วงนี้เป็นประเด็นที่ต้องบอกว่ารุนแรงนะเรื่องของหน้ากากนะครับเป็นอย่างไรพี่หนุ่มว่าอย่างไรติดตามมาดูครับ
ค่ะ ใช่ไหม
ถือได้ว่าเป็นประเด็นที่กำลังร้อนแรงณตอนนี้เลยนะครับหลังจากที่ภรรยาของคุณหนุ่มศรรามถูกทนายความของสาวคู่กรณีเดินทางไปแจ้งความที่สน.หัวหมากครับเพื่อดำเนินคดีกับภรรยาของคุณหนุ่มศรรามในข้อหาฉ้อโกงหน้ากากอนามัยมูลค่าความเสียหายใน เก้าแสน บาทครับโดยสาวคู่กรณีนะครับได้มีการสั่งหน้ากากอนามัยกับภรรยาของคุณหนุ่มศรรามจำนวน สองแสน ชิ้นแต่ไม่ได้รับของตามกำหนดเวลาครับ
ล่าสุดนะคะทางด้านหนุ่มศรรามไม่รอช้าเอามาไลฟ์สดชี้แจงผ่าน ไอ จี เลยนะคะ
ที่
ยืนยันไม่ได้โกงเงินสาวรายดังกล่าวพร้อมที่จะคืนเงินมัดจำหน้ากากเก้าแสน
ติดตาม ไอจี ครับแล้วก็ติดตาม Facebook
บาทให้แต่โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้
ตอนนี้ เครื่องไม้เครื่องมือก็ค่อนข้างจะครบขึ้นเรื่อยๆนะครับเสียงเบาไปไหม
ยอมรับว่าคิดจะทำธุรกิจขายหน้ากากอนามัยจริงแต่พอรัฐบาลสั่งเป็นสินค้าควบคุมก็เลิกทันที
เสียงเบาไปไหม ถ้าเสียงไม่เบาขอหัวใจหน่อยเร็วขอหัวใจหน่อยเร็วขอหัวใจหน่อยเร็ว ขอหัวใจ นะฮะ ก็คุณยานิษฐาก็ทวงถาม ก็ปรากฏว่าเพิกเฉย ก็ไม่ได้เพิกเฉยนะครับ ก็การกระทำดังกล่าวก็ถือว่าเป็นการผิดนัดนะครับ ก็เลยจะต้องเรียนแบบนี้ครับเรียนให้ทราบนะครับ ผมเชื่อว่า ไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิด ขึ้น ทั้งโลกนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าตอนต้นเดือนเนี่ย ผมคิดว่าเมื่อโลกกำลังเข้ามา ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนที่ เขาเรียกว่า ซื้อเขาเรียกว่าอะไรต้องการหน้ากากต้องการแอลกอฮอล์ต้องการเจล แล้วก็คิดว่ามันสามารถที่จะทำมาหากินได้ นะครับ ซึ่งผมเรียนตามตรงว่า แน่นอนครับมันคือสินค้าที่จะทำให้เรา เอ่อ ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากโควิด สิบเก้า นะฮะ แต่คราวนี้ครับทางภาครัฐเนี่ยได้มีการแถลงออกมาในวันที่หกมีนาคม นะครับ ว่าหน้ากากเนี่ย มันเป็นสินค้าควบคุม นะครับ แล้วก็เป็นสินค้าที่ต้องบอกว่าควบคุมแล้วก็เป็นนโยบายของทางภาครัฐ
ในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยไลฟ์อยู่นะครับภรรยาของคุณหนุ่มศรรามก็ได้มีการตอบโต้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องแยกออกว่า
ไปมานะฮะในคอมเมนต์ในไลฟ์อีกด้วยแถม
เรื่องของคำว่าฉ้อโกงหรือฉ้อฉลเนี่ย
พูดกลับไปสำหรับใครที่เข้ามาด่าบอกว่าใครด่ามาด่ากลับ
นั่นหมายความว่า ภรรยา
ไม่โกงค่ะเข้าใจตรงกันนะคะ
ต้อง มีสินค้า เยอะๆอยู่ที่บ้าน แล้วก็
อืมประเด็นนี้คนก็สงสัยกันว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นเจ้าของเงินถ้า
อืม อืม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 
เราอยากได้เงินคืนอยู่แล้วทำไมจะไม่รับโทรศัพท์เหรอพี่หนุ่ม
อืม อ่าจริง
อืมคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันตื้นลึกหนาบางเป็นยังไงเดี๋ยวทุกอย่างก็จะคลี่คลายแต่เห็นว่าล่าสุดตกลงกันได้เดี๋ยวจะคืนเงินให้ในปลายเดือนหน้าประมาณ
เออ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  ครับ อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษาย
โอ้ก็อีกนานนะ
น <laughs> ก็นั่นน่ะสิ
อ๋อจริงๆอีกนานนะ
<laughs> ทำไมไม่คืนเดี๋ยวนี้เหรอ
เนาะเออไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อาจจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นหรือเปล่าหมายถึงว่ายังติดอยู่ที่มัดจำหน้ากากอะไรหรือเปล่า
นะฮะ <laughs> กับกับกับอีกเจ้าหนึ่งมาอย่างเงี้ยเหรอกับที่เราไปสั่งมาอย่างเงี้ยก็ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะ
เอ อ คือเราก็ไม่รู้ ใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตกลงกันได้แล้วนะคะ
อืม ครับผม
มาต่อกันที่คุณน้ำชาดีกว่า
อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเรื่องดีๆนะฮะก็ทำการบริจาคหน้ากากเพิ่มมันก็มีคุณท็อปดารณีนุชนะครับมี
อืม โอ้พี่ท็อปนี่เป็นโต้โผใหญ่เลยถ้าใครเข้าไปดูในไอ
อ่าใช่
จี นะพี่ท็อปจะเป็นคนจัดระเบียบทุกอย่าง
อ๋อมีชงมีชุดต่างๆอืม
ใช่แล้วก็ใครแบบดาราอยากจะบริจาคก็บริจาคผ่านพี่ท็อปอะไรแบบนี้
อ่าดีนะครับแล้วก็มีพี่บอยพีชเมเกอร์นะครับก็โอ้โหก็บริจาคอาหาร
อือหือ
เอาอาหารไปให้หลายๆคนด้วยแหละครับ
ในวิกฤตการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ยังไงก็ตามนะครับก็ยังมีเหล่าคนบันเทิงที่ส่งมอบน้ำใจอย่างนักร้องสาวน้ำชาชีรณัฐที่นำเงินส่วนหนึ่งจากงานแต่งงานของตัวเองและสามีมอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดีโดยที่ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัวเองได้มีการมอบหน้ากากไปแล้วประมาณ สามพันห้าร้อย ชิ้นเธอก็บอกด้วยนะครับว่าอยากให้เลือกเสพข่าวที่มาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้มากกว่าและบอกให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันทุกอย่างจะผ่านไปได้ให้ดูแลตัวเองให้แข็งแรงครับ ด้านนักแสดงสาวพี่ท็อปดารณีนุชนะครับก็ได้มีการโพสต์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวได้ร่วมบริจาคชุด พี พี อี จำนวน สองร้อย ชุดให้กับทางโรงพยาบาลที่ขาดแคลนและจำเป็นต้องร่วมขอรับบริจาคซึ่งตอนแรกนะครับว่าจะไม่เปิดบัญชีรับบริจาคครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องอาศัยความช่วยเหลือจากทุกท่านเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือต่อไปส่วนใครที่จะร่วมบริจาคก็สามารถร่วมบริจาคได้เลยนะครับ ทางด้านคู่รักอย่างบอยพีซเมเกอร์และคุณเจี๊ยบพิจิตราครับก็ได้มีการส่งมอบอาหารให้กับทีมแพทย์ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลโดยเจ้าตัวก็บอกความรู้สึกผ่าน ไอ จี ด้วยนะครับว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์และยังจะทำต่อไปเรื่อยๆทุกวันจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกแรงกายแรงใจนะคะน้ำจิตน้ำใจของทุกคนเลยไม่ใช่แค่เฉพาะคนในวงการบันเทิงนะ
ครับ อืมอืมอืม ใช
ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีกำลังอะไรยังไงก็ช่วยเหลือกัน
่ อืมนะฮะคือตอนพวกแบบว่าหน้ากากพวก
อืม
เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยหายากมากนะถ้าเกิด
จริง
อ่าใครมีสต็อกอยู่ที่บ้านที่เคยซื้อไว้กันอย่างเงี้ยนี่ผมผมมีอยู่ห้าสิบอันก็เอาไปให้ละ
อืม อ๋อ
เออแล้วก็คือบางคนก็มีเล็กๆน้อยๆผมก็เห็นหลายๆคนที่เอาไปก็ก็สามารถส่งไปตามโรงพยาบาลได้เลยนะ
ใช่บางคนมี เพราะว่าเขาจำเป็นต้องใช้นะคะอืม
เออใช่สำหรับเราก็เกินจำเป็นไปสำหรับเรานะฮะ
จริงๆมาต่อกันนะคะที่ครูเงาะกันดีกว่านะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องสูญเสียคนสนิทนะคะก็คือพี่ชายที่อเมริกา
อืม ครับ
ด้วยโควิด สิบเก้า ค่ะ
การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงต้องบอกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆค่ะ เพราะว่าได้ฆ่าชีวิตใครต่อหลายคนไปมากมาย ล่าสุดนะคะ ครูเงาะโพสต์คลิปสูญเสียคนที่รักจากโควิด สิบเก้า เจ้าตัวเผยว่าไม่คิดเลยว่าโรคนี้จะมาถึงตัวคนที่เรารู้จัก วันนี้น้องๆของครูที่นิวยอร์กหัวใจสลาย ยอมรับว่าเสียใจมากที่ได้ยินข่าวนี้ เสียใจที่เห็นน้องๆหลายๆคนที่เรารักกำลังเจ็บปวด
ลงทุนมากๆขยันทำมาหากิน
เพราะพี่จี๊ดเป็นเหมือนหลังคาบ้านของพวกเรา
ตอนนี้ หัวใจของน้องๆของครูเงาะนะคะที่อเมริกาก็
แต่ยังไงความเสียใจของเราคงเทียบไม่ได้กับความเสียใจของน้องๆและคนในครอบครัวพี่จี๊ดค่ะ
แตกสลายนะคะเพราะว่า พี่จี๊ดเนี่ยไปหาหมอหมอก็ว่าติดเนี่ยแต่หมอของที่อเมริกาที่นิวยอร์กเนี่ยคือเขาไม่เอาไว้ที่โรงพยาบาลเลยเขาบอกให้กลับไปรักษาตัวที่บ้าน
ครับ
เพราะว่าอาการของเขาอะเขาเรียกว่า เป็น mild symptom อะค่ะคือเหมือนแบบอะไรอาการอ่อนนะคะไอ อะไรเงี้ยไข้รุมๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็ให้กลับไปดูแลรักษาตัวที่บ้าน ทีนี้เรื่องด้วยพี่จี๊ดเนี่ยแกก็เป็นคนที่ที่เกรงใจคนด้วยอดทนด้วยแกก็ไม่บอกคือที่นู่นน่ะเขาก็จะบอกว่าเออถ้าอยู่เป็นมากๆเนี่ยอยู่ก็โทรนายวันวัน นะทีนี้พี่จี๊ดก็ ก็รอปรับผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะก่อนแกจะเสียเนี่ยแกก็ มีอาการเจ็บ แบบหายใจไม่ออกแล้วหายใจไม่ทั่วแล้วแกก็เลยบอกให้แฟนแกเนี่ยโทรไปแจ้งนายวันวันนายวันรับไปรับไปก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลที่เอ็มเฮิร์สนะคะคนมันทะลักอะค่ะคนไม่พอเครื่องช่วยหายใจก็ไม่พอแกก็เลยไปเสียชีวิตที่นู่นอาทิตย์เดียวเลยค่ะแล้วก็คือแกเป็นเบาหวานอยู่แล้วค่ะแล้วมันจะคล้ายๆอันนี้คือพี่เพิ่งทราบเรื่องของเอ่อที่
ครับ
เอ่อเจ้าหน้าที่ที่ทองหล่อไม่แน่ใจว่าเรียกว่ากาดนะคะที่ทองหล่อที่เพิ่งเสียชีวิตไปค่ะ
ครับ
เป็นเคสเดียวกันเลยค่ะที่ว่าแกมีอาการน้อยแล้วก็กลับไปที่บ้านแล้วก็ตัวแกก็เป็นเบาหวานอยู่แล้วแล้วก็ใช้ประมาณอาทิตย์เดียวเสียชีวิตเหมือนกันเนี่ย นั้นคนที่เป็นเบาหวานนี่ต้องแบบคือจริงๆคนที่มีโรคส่วนโรคประจำตัวค่ะ น่ากลัวมากเลยนะคะที่ออกมาพูดเพราะว่า คือคนหลายคนชอบเข้าใจว่าเฮ้ยกูไม่กลัวหรอกโควิดอ่ะกูเป็นแล้วกูก็หายกูแข็งแรงอะไรเงี้ย เออเราอะแข็งแรงแต่คนที่เราไปเจอเนี่ยเขาแข็งแรงไหมอะไรเงี้ยเขาพร้อมหรือเปล่าเขาดูแลตัวเองดีเต็มที่แล้วแต่ว่า เราเราทุกคนสามารถเป็นพาหะของ โรคนี้ได้หมดเลยอ่ะ
ครับ
อืมเราอาจจะ recover เราอาจจะคืนหายได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอาจจะไม่มีโอกาสเนี่ยเพราะว่าร่างกายเขาไม่พร้อมที่จะสู้อ่ะ
ครับ
อืม นั้นมันอาจจะต้องช่วยกัน
ครับคุณหมอขอบคุณนะครับดูแลตัวเองนะครับคุณหมอครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ครับ
แต่เห็นไหมขนาดพี่เงาะบอกนะ
อืม อืม
ว่าทางอเมริกาก็ไม่ได้แบบว่าดูแลดีเท่าประเทศไทยนะประเทศไทยเรา
ใช่ ผมว่าไทยดีกว่านะตอนนี้นะ
ใช่จริงๆคือ
ถ้าเกิดพูดกันตรงๆอืม
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะจำนวนผู้ป่วยของเรายังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะเนอะ
อืม คือเขาบอกว่าตอนนี้กราฟมันจะเป็นพุ่งอย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าวิธีที่ทำให้มันมีโอกาสช่วยรักษาคือพยายามยืดกราฟออกไปให้มันกว้างๆหน่อยเพราะฉะนั้นก็
อืม ใช่ flatten มัน
อ่าใช่ก็ทำให้อ่ามีโอกาสรักษาได้หายได้
อืม เนอะ
ได้เยอะมากยิ่งขึ้น
ง่ายที่สุดก็คืออยู่บ้านนะจ๊ะอยู่บ้านนะจ๊ะคนดีอืม
นะฮะ ครับ อืมอ่ะวันนี้หมดเวลากันแล้วนะครับก็ก่อนที่เราจะลากันไปฝากช่องทางการติดตามเหมือนเดิมเลยนะฮะว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับทาง
ค่ะ
Facebook นะฮะทางอีเมลรวมถึงแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยล่ะครับ
ใช่แล้ววันนี้หญิงและพัดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ